มันเป็นยังไงบ้าง
お前はもう死んでいる。
โอ้โหสวยอีกแล้วถนนสวยมากเลยอ่ะโอ้โห นางแป้งกำนันแป้งนั่นเองนะครับผมนี่ ก็โอเค น้องสนิมก็คือตอนนี้ไล่สเตอร์ดันโลนะครับมันก็ไม่ถึงกับดันโลมาก ที่แรกคิดว่าดันโลเลยนะครับ แต่คือผมว่ามันเป็นกึ่งแว้นกึ่งดันโลนะครับผมเพราะว่ามันตึงๆนะครับมันตึงมากๆแต่ถ้านั่งนั่งสองคนไปแล้วมันน่าจะยานลงมาหน่อยนึงนะครับแต่ก็ผมก็ว่ายังตึงอยู่เพราะว่าเมื่อวานไป ดันออกทริปกับบักเบียอีกือแล้วก็พี่น้ำดันโลนั้นล้านนานะทุกคนเพราะว่ามันก็ยังแบบโคตรตึงอ่ะทุกคนมันขึ้นมาไวแล้วก็หมดไวมากนะครับผม มันยังตึงอยู่นะ โอเคไป เริ่มเดินทางนะครับผมไปทางสตูลนะครับผมไปรับสมาชิกใหม่กันไปอู้หู ไปครับผมช่างตนช่างตัวยังไม่ได้จูนอะไรเลยนะแค่ลดสเตอร์ให้สามฟันแค่นั้นเองนะครับผม ไปครับผม ไม่รู้จะรอดหรือจะล่วงนะทุกคน น้ำมันอะไรเตรียมพร้อมอะไรเตรียมพร้อมหมดนะครับผมแต่ชุดสีของผมนี่ก็ถ้าถ้าถ้าโดนลูกพี่เรียกเนี่ยก็คือต้องเกมนะครับผม <laughs> เพราะว่าสีมันไม่ตรงนะฮะยังไม่ได้ไปแจ้งสีนะครับผมโอเคไปไม่เป็นไรหรอก ค่อยไปเคลียร์ข้างหน้าเอาเยเดอร์ถามว่าพี่บินทำไมไม่เอาหกห้าศูนย์พี่เบลไปหรือไม่เอา เอ็ม ที ไปล่ะก็คือ มันอันนี้มันเป็นรุ่นพี่อ่ะมันเป็นรุ่นพี่น้องดีมนะครับผมก็เลยเอารุ่นพี่ไปรับรุ่นน้องหน่อยนะถ้าเอารุ่นรุ่นใหญ่ไปมันก็ไม่ไม่ไม่คือนะทุกคนมันไม่คือนะ อยากเอาน้องสนิมดันไปบ้างนะแบบไปกับคนไปกันสองคนกับแฟนนะครับผมมันน่าจะเป็นอะไรที่แบบเออน่าตื่นเต้นดีนะทุกคนลุ้นด้วยว่ารถจะพังไหมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> จะได้ลุ้นด้วยนะครับผมโอเคอ่าตอนนี้ก็กระจกก็คือขโมยของอ่าเวฟร้อยสิบ แอล อี ดี ของโมเบลกือมานะทุกคน ขโมยมาเลยแหละเอาตรง <laughs> เนี่ยขนาดเกียร์สี่ยังขับได้เลยเนี่ยบอกแล้วว่าตึงนะครับผมบอกเลยว่าตึง แต่ตอนรอบนี้มันจะมันต่างจากเอ่อดันโลรอบอื่นนะครับผมก็คือมีนางแป้งซ้อนขึ้นมาด้วยก็คือน้ำหนักมันจะหนักขึ้นมาอีกเยอะนะครับโอเคเดี๋ยวไปเจอกัน กลางทางกันดีกว่านะครับผมว่าเราจะเจออะไรกันบ้างนะครับผมไป โอเคครับผมตอนนี้เราก็ถึงแยกที่เลี้ยวขวาจะไปล่อนพิบูลนะฮะทุกครั้งที่เราไปสงขลาเราจะขึ้นสะพานตรงไปเลยนะครับผมแต่วันนี้เราจะไปเส้นพัทลุงนะครับผม เพราะว่าเส้นเล่นวิ่งเส้นนั้นดีกว่ามันใกล้นะทุกคนถ้าวิ่งไปสงขลามันก็ไกลกว่าเยอะประมาณครึ่งชั่วโมงครับผม เราเลือกที่วิ่งเส้นนี้ดีกว่าเนาะ เพราะว่าจะได้ประหยัดเวลาของเรานะครับผม โอเคครับผมก็เดี๋ยวไปเจอกันข้างในกันต่อไปนะฮะผมไป โอเคครับผมก็เดี๋ยวผมขอ ไปนอนก่อนนะไม่รู้ว่าหาศาลาที่ไหนนอนนะครับผม คือมันแบบว่า โอ้ศาลานี้ไม่ดีมั้งอยู่ใกล้ทุกที่เกิน ก็คือแล้วเมื่อกี้หลับในไปทีหนึ่งนะฮะแค่หลับแป๊บเดียวนะแต่ มัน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 ง่วงนะฮะแดดมันร้อนแล้วมันง่วงง่วงมากนะทุกคน อากาศมันอบอ้าวด้วยนะทุกคน แล้วก็บวกกับเมื่อคืนนะครับผมนอนแค่ เอาตรงๆได้นอนแค่สองชั่วโมงแค่นั้นแหละแล้วนางกำนันแป้งก็ปลุกแล้วเพราะว่าเมื่อคืนล้างรถ เอ่อดูแลเอ่อติดอะไรต่างๆนานารถนะครับผมเยอะแยะนะครับ ทีแรกกะว่าจะเอาหกห้าศูนย์มาก็เลยล้างหกห้าศูนย์นะครับ ยันตีหนึ่งนะครับ คิดไปคิดมาเอาน้องสนิมมาดีกว่านะครับผมก็เลยต้องล้างสนิมอีกยันตีสามนะทุกคน ก็ประมาณนั้นนะครับผมตอนนี้ง่วงนอนมากๆเดี๋ยวขอ ไม่รู้ว่าจะจะมีศาลาด้านหน้าไหมนะครับผม โคตรง่วงเลย โอเคเดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อนนะครับผม
Two hours later.
โอเคครับผมตอนนี้เราก็ถึงเอ่อ อ่าทางแยกระหว่างไป ทางหาดใหญ่แล้วก็ถ้าตรงไปหาดใหญ่ถ้าเลี้ยวขวาสตูลนะครับผมเดี๋ยวผมเมื่อกี้ผมเปิดดูแผนที่ละ ผมจะลองไปทางสตูลดูนะครับเอ้ยไปทาง ทางตัง <laughs> ถ้าเลี้ยวขวาไปทางตังนะครับผมพูดผิดขออภัยด้วยไปทางตังนะเพราะว่าผมไม่เคยวิ่งนะเส้นนี้นะครับผมจะลองวิ่งดู มันช้ากว่าทางที่ไป หาดใหญ่หนึ่งนาทีแค่นั้นเองนะครับผมว่าเส้นเส้นใหญ่เนี่ยมันคือรถมันเยอะทุกคนรถเยอะมากรถสิบล้อรถพ่วงเยอะมากๆนะทุกคน ผมไม่อยากวิ่งเส้นนี้เลย มันฝุ่นเยอะนะทุกคน ก็ร้อนด้วยเดี๋ยวเราลองวิ่งทางเส้นตังดูนะทุกคนมันจะเป็นยังไงวะ <laughs> เออลองดูนะครับผมไม่เคยวิ่งต้องลองต้องลองนะครับโอเคไป เดี๋ยวไปเจอกันต่อไปนะครับผมไป ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่จังหวัดตรังนะครับผมก็ดูโอ้โหภูเขาจะเว้ยลุงเฮ็ดแค่ลุงภูเขาจะเว้ยลุงเฮ็ดแค่ลุง เย้แค่ เย้แค่สัญลักษณ์ I love you เย้แค่สุดยอดจ้า ลุงฟังเพลงอยู่ปะเนี่ย ลุงฟังเพลงอยู่ปะเนี่ย สุดยอดจ้าผมเห็นมานานแล้วนะทุกคน <laughs> เห็นมานานแล้วนะผม น้ำตกไพวันน้ำตกนกลำอุ้ยเยอะจัด อันนี้ที่ไหนอะเนี่ย ผมไม่รู้จักเลยนะทุกคน มันคืออะไรเนี่ย สวยดีนะทุกคน เป็นป่าใหญ่เลยอะ ต้นไม้สูงมากเลย โอ้ข้างล่างนี่สวยมากเลย ข้างล่างอย่างสวยอะ น่าจะเป็นวิวนะครับผม วิวต้นไม้อะไรประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปข้างหน้ากันต่อนะครับผมปะ โอเคครับผมก็ตอนนี้ใกล้จะถึงเกาะหมู่เกาะเพตาแล้วนะครับผม เพราะว่าเราจะไปเที่ยวกันที่นั่น เราจะไปขึ้นเรือ เอ่ออะไรนะ ปาลา อะไรนะ ท่าเรือปาลาอะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะครับผม ก็คือ เราจะไปเที่ยวที่น่าจะเป็นหลีเป๊ะก่อน ไม่ไม่แน่ใจอาจจะได้ไปหรือไม่ได้ไปก็ไม่รู้นะฮะ แต่คือแต่ตอนเนี้ยน้ำมันไอในแกลลอนของเราเนี่ยหมดถังแล้วนะครับผม หมดแกลลอนแล้วนะ ก็คือวัดดวงไปนะครับอีก ผมค้นดูในเน็ตนะฮะ ปั๊ม อี แปดห้า อีก ห้าสิบ กิโล น้ำมันเต็มถัง ผมว่าน่าจะถึงนะครับ แต่ก็วัดดวงไปนะครับผม ก็ขับเบาๆไป <laughs> มันขับเร็วไม่ค่อยจะได้ มันกินน้ำมันนะทุกคน ปั๊มแบบ อันนี้ผมผ่านมาประมาณร้อยร้อยกว่าโลแล้วยังไม่เจอปั๊ม อี แปดห้า เลยนะทุกคน คือ ยากมากๆ หายากมากๆนะครับผม โอเค เดี๋ยว ผมขอตัวไปเติมน้ำมันก่อนนะ ตั้งเป้าหมายว่าให้ไปเติมน้ำมันให้ได้ก่อนนะ เติมใส่แกลลอนแล้วเติมใส่รถให้เต็มก่อนนะครับผม ไม่งั้น มันไปเที่ยวแบบกังวลใจนะทุกคน โอเคครับผม เดี๋ยวไปเจอกันที่ปั๊มนะครับผม ไป โอ้โห โอ้โห สวยอีกแล้ว ที่สวยๆอีกแล้วนะครับผมทุกคน ดูดิ ถนนสวยมากเลยอ่ะ โอ้โห กันต่อครับผม เดี๋ยวเราไปดูที่หมู่เกาะเพตากันดีกว่าว่ามันจะสวยสักแค่ไหนนะฮะ โอเคปะโอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่ปั๊มอำเภอเริงงูนะฮะ ก็เราตายแล้วนะทุกคน วัดดวงนะฮะห้าสิบโลสุดท้าย ก็เมื่อกี้ก็เจอ เอฟ ซี ด้วยนะทุกคน ก็น้องเขาขอถ่ายรูปแล้วก็ขอติ๊กเกอร์ด้วยนะครับ ก็ให้ไปแล้วนะฮะ ใครที่อยากได้ติ๊กเกอร์นะครับผม ก็ต้อง มาหาพี่แล้วแหละ โอ้ติดไฟแดงด้วย มีปะเนี่ย มีลูกพี่ปะเนี่ย อ้าวใช่ใช่ใช่ซอยนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะเพตานะผม หมู่เกาะเพตานะ โอเคครับผม ตอนนี้ก็ถึงเอ่อท่าเทียบเรือ ปากบาลาแล้วนะครับผม นี่โอ้โหทำไมตรงนี้รกร้างไปหมดเลย เฮ้ยแต่ทะเลสวยอยู่นะ แต่คือมันไม่มีชายหาดนะทุกคน มันเป็นชายเลนนะครับผม อ๋อ นี่ไงชายหาดอยู่นี่นี่ไง ชายหาดอยู่นี่นี่เอง อ๋อ มีชายหาดด้วย สวยสวยเอาเรื่องเลยนะครับผม ถือว่าสวยนะครับ โอ้ยเยอะเลยทุกคน เยอะเลยเยอะเลย อันนี้รีสอร์ทมันเป็นที่พัก มันเป็นยังไงบ้าง
เราต้องทำอะไรก่อน
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย มันเป็นยังไงบ้าง
เราต้องทำอะไรก่อน
ไม่
お前はもう死んでいる。
โอเคเดี๋ยวขอถามลุงเขาก่อนนะครับ